สวัสดีครับ ผมบิ๊กณัฐพงศ์นะครับ ก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็รับเป็นฟรีแลนซ์นะครับ ถ่ายแบบโฆษณา แล้วก็มีTikTok ด้วยครับผม คือก่อนหน้านี้นะครับจมูกของบิ๊กฐานตรงนี้นะครับมันค่อนข้างใหญ่มาก แล้วก็ 2 ก็คือจมูกค่อนข้างที่จะไม่คมเลยนะครับแบบเวลาถ่ายรูปออกมาอย่างเงี้ยจมูกก็จะเห็นไม่ค่อยชัด จริง ๆ เป็นคนจมูกโด่งอยู่แล้ว แต่จมูกมันรูปทรงไม่ชัดครับรู้จักกู๊ดวิวมานานมากครับ แล้วก็คือเขาค่อนข้างที่จะเด่นในเรื่องการทำจมูกของผู้ชายครับ อย่างเช่นคุณหมอนัทนะครับก็จะเป็นคุณหมอที่ออกแบบรูปทรงของจมูกของผู้ชายให้เข้าในแต่ละใบหน้าของแต่ละคนนะครับ อย่างเช่นผมอย่างนี้นะครับก็ต้องการจมูกที่คมขึ้น คุณหมอเขาก็ดีไซน์ออกมาให้คมขึ้นครับครับสำหรับใครที่มองหาคลินิกเสริมความงามในด้านของจมูกนะครับบิ๊กอยากจะแนะนำที่นี่ Goodwill เลยนะครับอยากให้ทุกคนได้มาลองทำนะครับบิ๊กรับรองว่าการบริการที่นี่ดีเยี่ยมจริงๆครับทั้งคุณหมอนะครับให้คำปรึกษาทั้งก่อนทำและก็หลังทำครับบิ๊กรับรองครับไม่ผิดหวังการันตีครับ